จำชื่อทุกคนในนี้ให้ได้ก่อน จำชื่อทุกคนให้ได้
แล้วถ้าจำไม่ได้แล้ววันนี้หนูก็ไม่ได้ทำอะไรเลยปะ
แล้ว จำไม่ได้ก็ไม่ผ่านครับผม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่โอ้ยแดดส่องอยู่กับช่อง The Ska X BNK48 กับปูเป้ BNK48 ค่ะ วันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า The Ska Film วันนี้นะคะได้รับคำสั่งมาจากเบื้องบนนะคะว่าต้องมาฝึกงานที่นี่ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องมาทำอะไร แต่รู้แค่ว่าได้รับหน้าที่เป็นเด็กฝึกงานในตำแหน่งครีเอทีฟนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราเนี่ยทำอะไรบ้าง น่ากลัวมากๆเลยค่ะ การมาครั้งนี้เพราะว่ามาคนเดียวค่ะ น่ากลัวมากๆว่าพี่เขาจะให้เราทำอะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะ ไม่น่าไว้วางใจเลยค่ะงั้นจะเข้าไปข้างในเลยนะคะ เข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ ตามหาหัวหน้าเรากันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ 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 เย้ เย้ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับผม
เย้ สวัสดีหัวหน้า
พี่ไม่เห็นรู้จักน้องเลยน้องเป็นเด็กฝึกงานใหม่วันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต้องแนะนำตัวให้พี่รู้จักหน่อยแล้ว ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ปูเป้ BNK48 ค่ะ
BNK ด้วย
ใช่รู้จักเป้ล่า BNK
โอ น้องเป็น BNK เว้ยเฮ้ยพวกเรา
อ่ะ
ปรบมือต้อนรับน้องหน่อย
เย้
น้องมาทำอะไรพี่มาฝึกเป็นอะไรครับ
มาฝึกเป็นเด็กล้างจานค่ะ
งั้นเอาจำแน่
ไม่
ฮะ
หนูพูดเล่น เขาบอกให้หนูมาฝึกเป็นครีเอทีฟ
แล้วถ้าเขาไม่บอกหนูอยากฝึกเป็นอะไร
ฝึกเป็นพี่บี้ได้ไหมคะ
พี่จะให้น้องฝึกงานคนใหม่ของพี่จำชื่อทุกคนในนี้ให้ได้ก่อน
โอ้ ยอด ว้ายหนูจำชื่อ BNK ไม่ได้เลย
นี่ มันเป็นไอ้บ้า แค่อยู่ BNK ก็ต้องจำได้สิ จำชื่อทุกคนให้ได้
แล้วถ้าจำไม่ได้แล้ววันนี้หนูก็ไม่ได้ทำอะไรเลยปะ
แล้ว จำไม่ได้ก็ไม่ผ่านครับผม
โอ้
ไปเริ่ม
แล้วถ้าจำไม่ได้แล้วถ้าหมดวันนี้แล้วทำไง
ไม่ต้องถาม
ทำไมเขาดุจังเลยวะ เริ่มจากตรงนี้แล้วกันค่ะ ใกล้ที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หน้าเหลือเลย
พี่รู้จักหนูไหมคะ
รู้จักครับรู้จัก
ชื่ออะไรคะ
ปันวะฮะปันวะฮะ
ปันมาก
เฮ้ย
ไม่คุยด้วยแล้วโต๊ะเนี้ย ย้ายโต๊ะดีกว่าสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้ยหนูว่าคนนี้ต้องรู้จักหนูเพราะว่ามีรูป BNK ที่โต๊ะนี้
เฮ้ย
ต้องรู้จักหนูแล้วล่ะพี่รู้ไหมว่าหนูชื่ออะไร
น้องปูเป้ครับผม
เฮ้ยสุดยอดพี่ชื่ออะไรคะ
พี่อั้นครับผมเป็น editor ของเดอะสกาครับ
Editor ของเดอะสกาพี่อั้นที่เป็นโอชิน้อง ใครวะขอดูอีกรอบนี่น้องวิวใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ยใครวะ จูเน่
เพจปลอมวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ดีนครับผม
อะไรนะคะ
ดีน
ดีน
ไอโอดีนอ่ะ
อ๋อทำไมถึงชื่อไอโอดีนคะ
ไม่ใช่ ชื่อดีนแต่ว่าคือเรียกง่ายๆว่าไอโอดีน
อ๋อทำหน้าที่อะไรคะ
ครับ CG ครับ CG
ทำ CG ตั้งใจทำงานนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อหนุ่มครับผม
หนุ่มทำหน้าที่อะไรคะ
ตัดต่อครับ
โอ้แล้วอายุเท่าไหร่แล้วคะ
28ครับผม
โอ้ ก็ยังหนุ่มปลายๆนะ
เป็นน้องโมบายใช่ไหม
โอ้ใช่แล้วค่ะ
รอ เป้ที่ติดตามน้องอยู่ครับผม
เฮ้ยติดตามขนาดไหนคะกี่ปีแล้ว
ติดตามมาตั้งประมาณ8 ปี
นานเหมือนกันนะคะเนี่ยแสดงว่าเป็นแฟนตัวยง สวัสดีค่ะ ทำหน้างงๆนะคะ
คนแรกชื่ออะไรนะคนแรกชื่ออะไร
หนุ่ม
นี่นะ
หนุ่ย
ไม่ต้องถึงคนที่สี่ 3 คนลืมแล้ว
แล้วก็เอาไว้นี้พี่อันโอชิน้องวิวไม่ใช่จูเน่โอชิจูเน่อันนี้ไอโอดีน นี้พี่หนุ่มอายุ28นี่แล้วพี่คนนี้ชื่ออะไรคะ ฮะ
จักรยาน
จักร
คนก็ได้ฮะเคยดู Star Trek ไหม Star Trek อ่ะ
Star Trek คืออะไร
มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ทำผมตรงเนี้ย
แล้วพี่ทำอะไรคะ
เป็นตัดต่อนะฮะของ The Snack
ตัดต่อของ The Snack
ใช่ครับ
ดูหน้าไว้นะคะ
ใช่ฮะที่ตัดนะเดี๋ยวมาด่าได้นะฮะ
กลับมาที่พี่คนนี้ดีกว่าสวัสดีค่ะ
ครับชื่อตาลครับ
ชื่อตาล
ครับผม
ทำหน้าที่อะไรคะ
เป็นตัดต่ออยู่ช่องพี่ตาลครับ
แต่ละช่องนี่เขามีคนตัดต่อกันกี่คน
นี่ครับประมาณ2 คน 3 คนนะช่องพี่ก็จะเยอะหน่อย
อ๋อเหรอพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโอ๊คครับต้นโอ๊ค
อ๋อต้นโอ๊ค ทำหน้าที่อะไรคะ
ตัดต่อของสินค้า
อ๋อทำด้วยกันใช่ไหมอ๋อเป็นคู่หู โอ๊คตาลสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยนี่คนนี้เจอบ่อย
ใช่
แต่พี่ชื่ออะไรคะแต่พี่ชื่ออะไรคะ
พี่เป้ครับผม
ชื่ออะไรนะ
เท่
เท่
ใช่
เท่แสดงว่าตอนเกิดมานี่แม่มั่นใจมากว่า
มันดีมากเลย
ดี พี่แล้วพี่คิดว่าตัวเองเท่ไหมเท่พี่ทำหน้าที่อะไรคะ
เป็นตากล้องครับ
เป็นตากล้อง
ใช่
ของ
ใช่ก็ทุกช่องอะ
ฮะ
ถ่ายทุกช่อง
แล้วเวลาถ้าแบบว่าแต่ละช่องเขาถ่ายชนกันแล้วพี่ทำไง
ก็ ผัดกันก็เปลี่ยนกันกับม่วงกับเกม
อ๋อนึกว่าแยกล่าง
ไม่ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยเชิญแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ช้างม่วงครับ
ช้างม่วงนะคะ พี่คนนี้นะคะเขาโอชิมิโอริกับมินมินนะคะ
ไม่ใช่มินมิน
อ๋อผักขม
โยริกับผักขมสองคน
มิโอริกับผักขมนะคะ ดูหน้าไว้นะคะ ถ้าเจอที่เลนจับมือก็ทักทายได้นะคะ ใช่ไหมพี่เคยไปจับมือไหม
เคย จริงๆก็เคยไปจับมือปูเป้นะปูเป้จับไม่ได้
อ้าวไปดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
นี่เขามีการเปิดหน้าทำงานไว้ด้วยนะคะ แต่พี่ทำเสร็จไปแล้วพี่มา
ไม่คืออย่างนี้เรากำลังทำเบื้องหลัง Art of High Tension อยู่
อ๋อ
เรากำลังตัดต่อเบื้องหลังมันอยู่ว่าที่มาของมันคือยังไงนะฮะ
แนะนำตัวกับกล้องเลยค่ะ
ชื่อพี่เบนครับผม เป็นกราฟิกครับผมเป็นกราฟิกเหมือนกันครับ
ทำหน้าที่เหมือนกับพี่
ใช่ทำหน้าที่เหมือนกับซีนครับใช่แล้วครับผม
คนนี้นะคะเขาเป็นคนวาดรูปใน MV High Tension
เฮ้ยรู้ด้วยเหรอ รู้ได้ไง
ก็เปิดไง
ไม่เขาอาจจะเอาคลิปคนอื่นมาตัดก็ได้
อ๋อเขาเอาคลิปคนอื่นมาตัดค่ะจริงๆเขาไม่ได้ทำหรอกค่ะ อันนี้คือแบบว่าวาดทับหน้าเราเลยเหรอ
ไม่เป้คืออย่างนี้เดี๋ยวเปิดของเป้
ถึงว่าเราไม่เหมือนกันเลย
หน้ามันจะต้องเล็ก
หน้าต้องเล็กกว่าตัวจริงเหรอ
ใช่มันจะเล็กกว่าหน่อย
อ๋อถึงว่าแล้วหน้าหนูเรียวใช่
ดูของเจนเราก็ต้องเปลี่ยนปากใหม่เห็นป่ะของเป้ก็ต้องเล็กกว่าปากจะเล็กกว่านิดนึงอย่างเงี้ย
น่ารักมากเลยค่ะทุกคนนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูไม่ได้ชมนะคะ ไปดูด้วยนะคะ
โปรโมทเพลงให้อยู่ไง
High Tension นะคะมีเบื้องหลังด้วยนะคะ อยู่ในช่องพี่บี้เดอะสกานะคะไปดูได้นะคะว่าพี่คนต่อไปดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
เราเหรอ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้เราลุกขึ้นนะ
เอาทำไมอ่ะ
ค่ะเป็น Queen of Prank ค่ะ
ฮะ คืออะไรคะ
เด็กปั้น
เด็กปั้น
ของ
ของ
พี่จะปลุกปั้นจูนให้เป็น Queen of Prank
ไปแกล้งใครต้องโดนเกลียดแน่เลย
มันแกล้งดี
จะดีเหรอคะ อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 23
ห่างกันปีเดียวเองค่ะเพื่อนกันเพื่อนกัน พี่คนต่อไปนะคะเขาใส่หูฟังอยู่นะคะแล้วไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินเราพูดหรือเปล่า
แบบบูนี่เราเปิดหน้าจอลงนี่โอ้โหพี่ต้า
โอ้โห
ที่คุยกันเลยที่บอกว่าชอบแบบบูนี่
เหรอชอบแบมบูเหรอ
เครื่องพังครับผมตอนนี้เปิดดู
เฮ้ยเปิดได้พี่ตาหน่อยเดียว
นี่เอง
นี่เปิดให้ดู
โอ้โห เต็มหน้าเลย2จอเลยนะคะแบมบูเห็นแล้วจะต้องภูมิใจมากแน่ๆเลยค่ะ
พี่ชื่อตาครับผม
ตาพี่ทำหน้าที่อะไรคะ
ตัดต่อครับผม
ตัดต่อของช่อง
บี้เดอะสกา
โอ้ แล้วตอนนี้คือกำลังรีบทำอยู่เพราะว่าถึงกำหนดแล้ว
รีบครับเพราะว่าทุกงานสำคัญมากครับแม้ว่าจะไม่มีกำหนด
โอ้โห สุดยอดมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยเสียงดังกว่าได้ไง
เสียงพี่ดังเหรอ
ใช่ค่ะเสียงพี่ดังค่ะ
โอเคค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะทัพทิมค่ะทำหน้าที่เป็น AE ค่ะที่ The Ska Film
AE คืออะไรคะ
AE คือ Account Executive คือหน้าที่ดูแลลูกค้าค่ะคุยงานลูกค้าขายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนเอาเงินเข้าบริษัท
ว้ายนี่คือคนสำคัญเลยนะคะเนี่ยดูแลกันดีๆนะคะสวัสดีค่ะ
พี่พานุฮะ
ค่ะเฮ้ยทำไมวันนี้ดูเรียบร้อยจัง
เป็นคนเรียบร้อยฮะจริงๆเป็นคนแบบไม่ใช่เหมือนในคลิปฮะ
จริงๆเป็นคนเรียบร้อย
ใช่ครับผม
โอ้น้องๆคงจะผิดหวังกันน่าดูเลยนะคะเนี่ย
เรียบร้อย
ไปแล้วค่ะ
ไม่ถามเลย
อ๋อทำหน้าที่อะไรคะ
ให้เป้ดอยกว่าพี่ทำหน้าที่อะไร
หัวหน้าอะไรสักอย่าง
ทำไมถึงขึ้นเป็นหัวหน้าคน
เพราะว่า ไม่ได้ทำงาน
4 ใบนะคิดว่าพี่ไม่ทำงานใช่ไหมที่นี่
ไม่หมายถึงว่าดูจากตอนนี้ที่ทุกคนกำลังนั่งทำงานงกๆแล้วพี่นั่งกินข้าวอยู่คนเดียว
พี่ทำงานตลอด
ทำงานอยู่ตลอดใช่ไหมแสดงว่างานของพี่ไม่ต้องใช้เครื่องมือก็ได้
ใช่กินข้าวก็ยังทำงานได้
แสดงว่าต้องเป็นการทำงานเกี่ยวกับร่างกายและหัวสมอง
แล้วอะไรอ่ะเกือบถูกแล้ว
นักจิตวิทยานักจิตวิทยา ครีเอทีฟอะไรนะ
ต้องครับ
ใช่ไหมโอ้เนี่ยง่ายจะตายครีเอทีฟของอะไรคะ
ของบี้สกาและอีพิกไทม์ครับผมนะพี่เก่งแกล้งคนฮะทำคลิป challenge
ไปดีกว่า
ก็เป้โดนแกล้งมาคลิปก่อนไง
เป็นความทรงจำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับพี่ดีนะคะ
เป้ร้องไห้แล้วเป้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
นี่เมื่อกี้นะคะเมื่อกี้นั่งแก๊ปมาแล้วก็คนขับแก๊ปเขาเป็นแฟนคลับด้วยนะคะก็แบบว่าเฮ้ยพี่ปอนขับรถผ่านหน้า
เขาเพราะว่าที่สวนไปแน่ๆเลย
ใช่แล้วเขาก็ตกใจแล้วเขาก็หันมาถามว่าพี่ทำงานที่นี่เหรอ
เอ้าเขาไม่รู้จักปูเป้ได้ไงเนี่ย
รู้จัก BNK น่าเศร้าเหลือเกินแนะนำตัวเลยครับพี่ปอนครับ
ชื่อปังปอนครับทำหน้าที่
ยังไม่ได้ถามเลย
เอ้าบอก
หน้าที่อะไร
อยู่ production
production คือทำอะไรบ้าง
ทุกอย่างเกี่ยวกับการถ่ายการสร้างภาพเราเป็นคนสร้างภาพ หมายถึงสร้างภาพให้เป็นความจริงไง
อ๋อสร้างภาพในหัวให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆนะคะสวัสดีค่ะเมื่อไหร่จะหมดออฟฟิศสักทีทำไมเยอะจังเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดดังๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
พูดดังกว่านี้ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อดีมครับ
ดีม
ครับผม
ทำหน้าที่อะไรคะ
เป็นเด็กฝึกงานเหมือนกันฮะทำหน้าที่
อ้าวเหรอโอ้ my brain
yeah
โอ้ทำหน้าที่อะไรคะ
ตัดต่อฮะแล้วก็ creator ครับผม
เฮ้ย อ๋อกลัวลูกโป่งนี่
ไม่ได้กลัวครับตะกี้ acting เฉย
อ๋อไม่ได้กลัวด้วยนะคะโอ้ยลูกโป่งไปลูกโป่งไปลูกโป่งไป ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ทำร้ายคนที่กลัวนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาฝึกงานค่ะ
นี่ไม่ใช่บริษัท High Tension Company นะครับนี่บริษัท The Ska Film นะครับ
ก็มาฝึกงานที่นี่เพื่อจะเอาไปพัฒนา High Tension Company
ที่นู่นบุฟเฟ่ทำตำแหน่งเลยนะ
แอดมินหนูทำเป็นแอดมิน
แอดมิน ไม่ด่าลูกเพจยัง นี่กำลังประชุมกับ CEO อยู่ว่าเดี๋ยวจะให้เป้ทำอะไรบ้างนะเนี่ย
เหรอคะ
ต้องจัดหนักแล้วเนี่ยเป็นนักศึกษาฝึกงานไหวเปล่า
แต่เมื่อกี้ถามบีมเขาก็บอกว่าก็ดีสบายดี
เขาก็กัดฟันพูดไปงั้นแหละ
เอาเหรอ
พูดให้เราดูแย่
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับบี้ครับ
ทำหน้าที่อะไรคะ
เป็นยามเฝ้าที่นี่
บี้เป็นยามกูเป็นอะไรวะเนี่ย CEO
ผู้ก่อตั้งครับ
ใช่แล้วก็เป็นเจ้าของช่อง Bie The Ska ครับ
ใช่ครับ
ค่ะดูหน้าไว้นะคะนี่แล้วพี่คนนี้ล่ะคะ
ครับเป็นผู้จัดการทั่วไปของ The Ska Film ครับ
ทำอะไรบ้างคะ
General Bay
General Bay
ตอนนี้จำได้ทุกคนแล้วใช่ไหม
อย่าสลับที่นั่งก็พอ โอเคเดี๋ยวหนูไปต่อตรงนู้นกันค่ะ
โชคดีนะเป้นะ
เอาแล้วเขาเห็นเราเดินมาหาแล้วเขายิ้มกุ้มกิ่มนะแต่ว่าหน้าเขายังตรงอยู่ที่คอมพิวเตอร์อยู่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อตังครับ
ฮะ
ตัง
ตังแปลว่า
ไม่รู้เหมือนกันครับตั้งมาให้ไงเกิดแล้ว
แล้วไม่ถามแม่เหรอคะว่าตั้งมาแปลว่าอะไร
ถามเคยถามแต่จำไม่ได้
เอ้าทำหน้าที่อะไรคะ
ตัดต่อครับ
ตัดต่อของช่อง
BNK นะ The Ska
ดูไว้นะคะนี่นะคะ คนตัดต่อช่อง The Ska X BNK48 นะคะ ถ้าช้าก็คือคนนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ครับข้ามไปคนอื่นเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน็อตฮะ
น็อต
ครับผม
ทำหน้าที่อะไรคะ นี่ The Ska X BNK 48สนุกสนานมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ กินหมูกระทะกลับไป ปีนผา
ค้างเลย
ค้างเลย ไปดีกว่าค่ะ เราไม่ยุ่งแล้วนะคะเราไปทำคอมเขาค้างสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
พี่ออมค่ะ
พี่ออมทำหน้าที่อะไรคะ
นั่นเป็นศัตรูจีโน่
เป็นศัตรูกันเหรอคะ
ใช่ค่ะน่าค่ะดี
ทำไมถึงเป็นศัตรูกัน
ไม่รู้เหมือนกันปูเป้ไปถามเขาหน่อยว่าทำไมเขาต้องแกล้งพี่ตลอดด้วย
ทำไมคะทำไมคะทำไมต้องแกล้งพี่ออมด้วยคะ
รักเขาครับ
ว้ายเขาบอกว่าเขารักพี่ค่ะ แล้วพี่รักเขาไหมคะ
ไม่ค่ะ
ตกลงที่ทำหน้าที่อะไรคะเป็นบัญชีอ๋อบัญชีอุ้ยก็ต้องดูแลกันดีๆนะคะเนี่ยไม่งั้นไม่ได้ตังค์นะคะ นี่ยังไม่ได้ถาม นี่เลยเนี่ย สุดท้ายหรือยังท้ายเถอะ
ท้ายแล้ว
สวัสดีจ้า ชื่ออะไรคะ
ชื่อ เนีย
เนี่ยเฉยๆนะคะ
เนียเฉยๆ
ไม่มีอะไรข้างหน้าข้างหลัง
ถ้ามีจูนำหน้ามันจะน่ารักไป ก็เลยไม่ให้ใครเรียกเรียกเนียเนียแล้วกัน
พี่จูเนียร์
ใช่ก็ยังเรียกเหมือนเดิม
พี่ทำหน้าที่อะไรคะ
ครีเอทีฟครับ
ครีเอทีฟของ
ได้
หัวหน้าชื่ออะไรคะ
ไม่บอก ให้ไปหาเอาเอง
งั้นเปลี่ยนหัวหน้าดีกว่าอยู่ด้วยแล้ว
คุยครบหรือยัง
ครบแล้ว
จำชื่อครบได้ทุกคนยัง
ครบ
ลองไล่ให้พี่ฟังที แต่ละคนชื่ออะไรบ้าง
มี
ชี้เลยไล่ชี้
อันนั้นชื่อตาลกับโอ๊ค ช่องอะไรวะ ไม่เป็นไรทำตัดต่อ คนนั้นชื่อพี่อั้น โอชิจูเน่คนต่อไปไอโอดีน
ไอโอดีนไอโอดีนทำอะไร
CG
โอเคคนต่อมา
พี่หนุ่ย
พี่หนุ่ยพงสุขฮะ ไม่ใช่เขาฝ่ายไอทีนะ
หนุ่มอายุ 28
เขาทำอะไร
ตัดต่อ
โอเค
ตัดต่อค่ะคนที่ผมทรงกลาชื่อต้า ปั่นจักรยานชื่อจักรยานค่ะ
จักรยานทำอะไร
ตัดต่อ กราฟิก
ตัดต่อถูกแล้ว
ตัดต่อวันนี้ชื่อพี่เท่ค่ะเพราะว่า ตอนเด็กเท่ตอนโตก็เท่ด้วย พี่เท่แฟนเหมียว
ไม่ใช่แฟนหมิวด้วยโอ้ยรู้ลึกเหมือนกันนะเนี่ยฮะเขารู้ลึกเหมือนกันนะเนี่ยเท่บียังไงเขาเนี่ย ฮะ คนต่อมา
คนต่อไปพี่ช้างม่วงที่เจอทุกครั้งเลยที่ไป
ช้างม่วง
โอชิ
โอชิใคร
โอชิพี่วลิกับผักขม คนต่อไป
คนต่อมา
พี่เบน เป็นคนวาดรูป
เบนเป็นคนตำแหน่งวาดรูป ข้างๆเบน
พี่จูนเป็นเด็กปั้นพี่จีโน่
โอเคนี่อยู่เป็น คนนู้นอ่ะ
ชื่อต้า ต่อ
โอเคถือว่าเป็นคนจำหัวดีมากนะเนี่ย จำแม่นมาก
EQ 300เฮ้ย IQ ต้อง IQ
คนต่อมา
นี่พี่ทัพทิม ทำหน้าที่ AE ติดต่อลูกค้าดูแลลูกค้าพี่เอกพานุ
ทำอะไร
สวัสดีค่ะ
พี่เอกทำอะไร
ทำหน้าที่ครีเอทีฟแล้วก็แกล้งคน
คนนี้ใคร ยืนเนี่ย
ชื่ออะไรคะ
ถามเขา
พี่ชื่ออะไรคะ
เควิน
เควินทำหน้าที่อะไรคะ
เป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
เอาง่ายๆเป็นคนคุม
เป็นคนคุมพี่จีโน่ใช่ไหมคะ ได้เลย นะยังมีปัญหาจะไปพุ่งไปหาพี่เควินทันที
ต่อมาตรงนี้ใคร
ปังปอน
ปังปอนทำอะไร
ขี่มอไซค์ไปซื้อข้าว
อันนั้นที่เราเจอเมื่อเช้าไม่ใช่อย่างนั้นเต้
Production
Production
ดูแล production
หัวดีมากจำได้หมดเลยเนี่ย คนต่อมา
พี่จูเนียร์ ครีเอทีฟ นี่ ดีมเด็กฝึกงานเพื่อนเรา
นี่คนนี้
สวัสดีจ้า
อันนี้รู้ยัง
ชื่ออะไรจ๊ะ
แมนครับ
ทำหน้าที่อะไร
พ็อปค่ะ
จัดหาพ็อปนะคะเจอหน้ากันบ่อยๆแล้วก็ไม่ค่อยจะรู้จักชื่อเท่าไหร่
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
จะทำกล้วยอบเนยโรยเกลือกันเหรอคะ โอ้
เดี๋ยวผมซื้อพ็อปมาแล้วเดี๋ยวให้น้อง
ฮะไหนบอกให้หนูเป็นครีเอทีฟไม่ให้หนูเซ็ตจาก
ครีเอทีฟต้องทำหลายอย่าง
เอาเหรอ
คนต่อมา
พี่บี้ เป็นยามเป็นยาม
เป็นยาม
ยาม
สาธุ
เป็นเจ้าของบริษัทนี้
คนต่อไปทางนู้นสองคน
เป็นคนตัดต่อสกาย BNK48 มีคำว่า
เวลาเราไปตู้ ATM เราไปกดแล้ว
ตัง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 กดตังชื่อตังกับชื่ออะไรนะ
เราขันอะไรขันอะไร
ขันหมากขันหมาก
ขันหมาก
ขันน็อตชื่อตังกับชื่อน็อตค่ะเป็นคนตัดต่อ
เด็กฝึกงานใหม่
สกาเอ็กอย่าแย่งพูดค่ะเป็นคนตัดต่อเดอะสกา
พี่ยังไม่ได้ถามเลยว่า
อย่าแย่งหนูพูดอยู่ไงพี่ เป็นคนตัดต่อเดอะสกา X BNK นะคะถ้างานช้าเมื่อไหร่ก็คือหาคนที่ชื่อตังกับชื่อน็อตนะคะถ้าลงไม่ตรงวันนะคะวันพุธกับวันเสาร์นะคะท้ายคนสุดท้ายคือพี่ออมค่ะทำหน้าที่ฝ่ายการเงินแล้วก็เป็นคนที่พี่จีโน่รักค่ะ
ใช่
ทำไมต้องแกล้งพี่ออมด้วยคะ
รักเขาครับรักเขาครับ
ว้าย คือตอนเนี้ย เมื่อกี้เราได้รับคำสั่งมาว่าให้ทำรายการหนึ่งของพี่บี้ใช่ไหมคะเขาจะทำกล้วยอบเนยโรยเกลือกันแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงได้ข่าวมาว่า ตอนนี้ Epic Time กำลังจะถ่ายคลิปใหม่นะคะเปิดประตูไม่ได้ พี่ทับทิมรอดูด้วยหนูจะไปศึกษาดูงาน จาก Epic Time ก่อนรอด้วย
จะมาดูการทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้จะถ่ายอะไรกัน
วันนี้เราจะถ่าย อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยน่ากลัวมาก
เอานุถ่ายอะไรอ่ะ
ฮะ
ถ่ายอะไรอ่ะ
วันนี้ฮะผมจะคีกรีนนะฮะก็คือจะทำเป็นแบบพี่จะตัวจิตให้คนดูเขากด sub ช่องพี่ฮะ เราสนใจทำบ้างไหมช่องเดอะกายเอ็กบีเค
ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าได้ผลเนี่ยจะเอาไปทำด้วย
อันนี้เป้มเป็นยูทูบเบอร์วะเนี่ยวันนี้หรือมาเป็นเด็กฝึกงาน
เป็นเด็กฝึกงาน
อยู่กันยาว
อยู่วันเดียว
อ๋อวันเดียวเองอะไม่พร้อมเลยวันเนี้ย
วันเดียว
เดี๋ยวต้องพาไปถ่ายกับของพี่บี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
แต่พี่บี้ดุนะระวังนะตอนทำงาน
เฮ้ย เขาไม่ไม่ดุกับเด็กฝึกงานหรอก
ดูกัน เฮ้ยดุเยอะมากเลยกับเด็กฝึกงานดุเยอะมากเลยกับเด็กฝึกงาน
ไม่ดุกับเด็กฝึกงานหรอก ไอเดียแรกนะคะก็คือ